สูตรดั้งเดิมทุกคนครูบอกแล้วว่าครูกำเนิดเกิดมาจากสูตรดั้งเดิมจากการที่ไม่กินยาเคมีมา9ปีนะคะ5ปีแรกกินยาเคมีค่ะกินยาละลายลิ่มเลือดนะคะกินยาที่จะต้องละลายลิ่มเลือดแล้วกินยาโรคหัวใจแล้วกินยาความดันกินยาเพื่อ พยุงร่างกายอ่ะทุกคนขนาดกินยาเคมีมาหนักขนาดนั้นพอได้5ปีปุ๊บทำไมเส้นเลือดมันฉีกต่อทำไมครูอะค่ะ ผ่าตัดมาแล้วอ่ะคือผ่าตัดมาแล้วได้5ปีนะคะทำไมครูถึงจำแม่นมากเพราะครูผ่าตัดตอนที่ลูกครูคลอดพอลูกครูคลอดปุ๊บครูก็เส้นเลือดฉีกขาดน้ำท่วมปอดเลยหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่ว ทันทีหลังจากคลอดลูกเสร็จทุกคนคลอดลูกออกปุ๊บมาปั๊บเลยผ่าแหวกมาได้5ปีทุกคนแล้วก็ลิ้นเลิ้นก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ต้องเย็บอย่างเดียวนะคะไม่สามารถใส่อวัยวะเทียมได้เพราะมันวิ่นหมอเรียกว่ามันวิ่นนะคะนั่นแหละพอหลังจาก5ปีเสร็จนะคะหมอก็บอกว่าผ่าตัดไม่ได้แล้วเพราะมันฉีกไปใกล้อวัยวะสำคัญคุณรู้ไหมหมอส่งตัวครูแบบ ทันด่วนปรากฏว่า หลังจากที่ผ่าไม่ได้แล้วก็บริจาคร่างกายบริจาคร่างกายเสร็จนะคะก็ทิ้งยาเคมีทุกอย่างที่มีในบ้านที่เกี่ยวกับโรคหัวใจความดันอะไรก็ตามทิ้งหมดทั้งถุงนี่เป็นที่มาค่ะทุกคนที่ทำให้ครูค่ะคิด ที่จะต้มสมุนไพรกินแทนยาเคมีนั่นแหละเป็นที่มาที่ทำให้ครูไปร่ำเรียนไปศึกษาไปหาความรู้ไปเจาะลึกเรื่องสมุนไพรเข้าหน่วยงานต่างๆที่มีความรู้เรื่องสมุนไพรไปอบรมไปทุกอย่างที่ไปสวนปลูกสวนที่อะไรที่เขามีการอบรมใครที่อยากทำเกี่ยวกับเกษตรกรเกี่ยวกับสมุนไพรพืชออร์แกนิกพืชเกษตรอินทรีย์อะไรพวกนี้ค่ะไปอบรม1ปีเต็มๆ1ปีเต็มๆเลยนะทุกคนที่แบบเอาจริงเอาจังทั้งๆที่ป่วยหนักมาก ก็ไปเรียนไปศึกษาไปหาความรู้ในที่สุดครูก็ได้สมุนไพรนะคะในสูตรที่ครูค่ะคิดค้นร่วมกับผู้เชี่ยวชาญที่เขาเป็นระดับด็อกเตอร์นะคะนั่นแหละเป็นที่มาทำให้ครูค่ะได้นำมาต้มกินในที่สุดก็ได้มาเป็นชานพเก้าที่เป็นซองเพราะฉะนั้นที่มาไม่ธรรมดาค่ะสูตรนี้เป็นสูตรแรกที่ดูแลครูมากว่า9ปีนะคะเป็นสูตรที่ดูแลครูมากว่า9ปีแล้วค่ะทุกคนนะคะตั้งแต่หลังจากที่ครูค่ะ หยุดยาเคมีแล้วเดินสายเดินทางจากหม้อต้มแม่นาค นะคะจากหม้อต้มแม่นาคหม้อต้มแม่นาคเป็นแม่ต้มหม้อต้มไฟฟ้านะคะจากหม้อต้มไฟฟ้ามากลายเป็นซองชาที่แช่ชงดื่ม นะคะแล้วทำไมสูตรนี้กินเพื่ออะไรยังไงทุกคนครูไม่ได้ทำชาออกมารักษาใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้ประกาศให้รู้ทั่วกันด้วยครูทำสมุนไพรมาไม่ได้ทำมาเพื่อรักษาใครทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้ทำมารักษาตัวเอง แต่ครูทำมาเพื่อทำให้น้ำเลือดน้ำเหลืองครูดี เพราะคุณหมอที่ผ่าตัดครูบอกว่ามนุษย์ที่ป่วยส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่น้ำเลือดน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ไม่ดี เลือดมาเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้ไม่ดี น้ำเหลืองไม่ดีทำให้เป็นมะเร็ง น้ำเลือดไม่ดีไปเลี้ยงไม่ดีทำให้เป็นหัวใจความดันเบาหวานพวกนี้นะคะ ถ้าน้ำเลือดน้ำเหลืองดีทุกอย่างจบ ทีนี้เราทำมาเราต้องการดูแลเลือดตัวเองทุกคน พอเอามาปรากฏว่าเฮ้ยสิ่งที่เราเจอก็คือเรากินไปอ่ะหนึ่งหน้าตาเราจากที่เคยเป็นฝ้าหนาเกิดจากที่ผิวดำคล้ำทุกคนเหมือนคนแก่เลยเราไม่แต่งหน้า แต่พอเราได้กินสมุนไพรโอ้โหจากคนที่ประจำเดือนมาวันเดียวหยุด มากระปัดกระเป็ดกระปุดกระปิดมึงจะมาทำไมน่ารำคาญแบบเนี้ยกลายเป็นคนมีประจำเดือน5วันเต็ม แล้วมาเหมือนก๊อกน้ำคือแบบโหยทุกคนนี่พูดเรื่องจริงนะ จากคนที่เลือดไม่ดีผสมกันได้ไม่ดีเนาะแล้วนอนก็ปวดแต่หัวมึนแต่หัวเดินก็คอยแต่จะล้มอย่างเงี้ยหน้าก็ดำตัวก็ทุกคน พอเราเริ่มกินชงสมุนไพรกิน โอ้จากที่แบบ3 4 5วันถ่ายที ทุกคนแน่นท้องนี่เหมือนคนท้อง 4-5 เดือน3 เดือนอย่างนี้ กลายเป็นคนขับถ่ายทุกวัน กลายเป็นคนโอ้โหผิวพรรณดี แบบเหมือนคนมีเลือดฝาดอะทุกคนแบบเหมือนคนแบบเฮ้ยแปลกประหลาดมากจะแค่กินสมุนไพรก็กินดูแลมาแบบนี้ค่ะทุกคนจนในที่สุดทำเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาเฮ้ยถ้ามนุษย์เรามันดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองได้อย่างเงี้ยน้ำเลือดน้ำเหลืองดีมันก็ต้องไปเลี้ยงสมองดี มันก็ต้องไปเลี้ยงหัวใจดี ทุกคนดูนะครู9 ปีเต็มๆที่กินสมุนไพรไม่หาหมอโรคหัวใจเลย ไม่กินยาละลายลิ่มเลือด ไม่กินยาเคมี ไม่เคยหาหมอประจำ3 เดือน 6 เดือน 1 ปี คือสรุปไม่หาหมอเลยมา9 ปี